แล้วก็เรารู้แม้กระทั่งว่าคุณมีการแอบขึ้นเขาเมื่อเร็วๆนี้นะไปทำอะไรนะก็ลองถามดูถ้าไม่จริงก็ออกมาปฏิเสธ ผ่าน YouTube คุณได้ว่าจริงไหมว่าคุณขึ้นไปบนเขาไปทำอะไรเมื่อเร็วๆนี้นะ ล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีการแอบไปขึ้นเขานะมีคนแอบไปขึ้นเขานะครับผมไม่รู้ว่าขึ้นไปทำอะไรนะ ไปทำพิธีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแอบไปขึ้นเขานะ เขาเรียกอะไรนะ ขึ้นไปที่ทำพิธีกันนะ ที่บนวัดเนี่ยนะผมได้ข่าวมาว่าแอบไปทำพิธีบนเขา นะซึ่งก็ไม่รู้ไปทำอะไรนะครับก็ถึงบอกครับว่าการทำความดีนะครับจะชนะความชั่วการทำบุญเยอะๆนะครับจะชนะความชั่วทั้งหมดนะครับบุญก็คือการที่เราได้สะสมมาไว้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนยากจนนั่นคือการสร้างบุญบารมีนะในการที่เราถือว่าเราได้ทำบุญนะครับช่วยเหลือประชาชนก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนยากจน ให้ได้รับความเป็นธรรมนะครับให้คนที่ นะครับตกเป็นแพะที่ต้องติดคุกติดตารางออกจากเรือนจำก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง นะครับแต่การทอดกฐินนะแล้วก็ไม่ได้ใช้เงินตัวเองใช้เงินของผู้อื่นนะครับแล้วไปเองไปเอาหน้าอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เขาไม่ได้เรียกทำบุญนะเขาเรียกว่า ทำบุญเงินคนอื่นนะครับก็ต้องเรียนนะครับว่าการทำบุญนะครับเป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับไม่ใช่ทำด้วยนะครับ ใช้เรียกอะไรใช้กลอุบายต่างๆเหล่านี้ไม่มีทางนะผมเรียนให้ทราบแล้วกันว่า ก็ ก่อนอื่นนะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์เดชาด้วยนะครับที่เป็นมิตรนะผมก็มอบนะครับมอบหน้าที่ ในการร้องมัญญาทนายความให้กับทนายเดชาไปแล้ว นะครับในการร้องมัญญาทนายความไปผมก็ให้อาจารย์เดชารับผิดชอบเรื่องการร้องมัญญาทนายความส่วนเรื่องของการแจ้งความผมเป็นผู้นะครับดำเนินการเองโดยที่จะไปคัดนะครับคำพิพากษามาแล้วก็ ชุดหนึ่งก็จะมอบให้อาจารย์เดชาไปร้องมัญญาทนายความอีกชุดหนึ่งก็ผมก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับ นะครับจำเลยจากโจทก์เป็นจำเลยบ้างครับนะก็ลองดูแล้วกันว่า นะครับจากโจทก์เป็นจำเลยแล้วรู้สึกยังไงนะจริงๆเรามีหลักฐานอยู่แล้วนะครับว่า นะคุณ สภาพเป็นยังไงในอดีตปัจจุบันเป็นยังไงนะครับนั้นอย่างที่ผมบอกครับว่า ถ้าเราไม่แน่จริง นะครับ เราไม่ชื่อโคนันเมืองไทยนะอันนี้เราบอกให้ทราบนะ แล้วก็เรารู้แม้กระทั่งว่าคุณมีการแอบขึ้นเขาเมื่อเร็วๆนี้นะไปทำอะไรนะก็ลองถามดูถ้าไม่จริงก็ออกมาปฏิเสธ ผ่าน YouTube คุณได้ว่าจริงไหมว่าคุณขึ้นไปบนเขาไปทำอะไรเมื่อเร็วๆนี้นะครับไปทำอะไรนะ ผมเรียนให้ทราบนะ ก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ นะครับเรื่องนี้ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วนะครับว่า ในชมรมนิติกรรมเนี่ย ไม่เคยมอบอำนาจหรือแต่งตั้ง นะครับใครไปเปิด Facebook นะครับในนามชมรมนิติกรรมเพราะเราไม่มี Facebook ของชมรมนิติกรรมแล้วนะครับวันนี้จะพูดอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายนะครับว่า Facebook ที่ชื่อเซฟอัจฉริยะผมไม่เคยอนุญาตนะครับให้ไปเปิดนะครับเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่ นะครับจะนำไปเปิดโดยเราไม่สามารถไปก้าวล่วงได้แต่การที่คุณไปด่าคนอื่นไปล่วงละเมิดคนอื่นนะครับก็ถือว่าคุณต้องรับผิดชอบหากมีการฟ้องร้องผมยืนยันนะครับว่าผมไม่ได้อนุญาตนะครับให้ใช้ชื่อเซฟอัจฉริยะนะครับเพราะเราไม่จำเป็นต้องมา save ผมเพราะผมไม่มีอะไรที่ต้องให้ save เพราะว่าหนึ่งเราเองเนี่ยเราก็สู้ของเรามาโดยตลอดโดยที่เรามีแฟนคลับติดตามทั่วโลกอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจึงไม่จำเป็นที่ต้องมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาอ้างว่าผมเนี่ยมอบอำนาจ มอบนะครับให้ไป save ไปเปิด Facebook save อัจฉริยะนะครับอันนี้พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับทั่วโลกนะครับฟังนะครับว่าผมไม่เคยมอบอำนาจให้ผู้หญิงคนใดคนหนึ่งนะครับแล้วมาอ้างว่าผมมอบอำนาจให้สิทธิ์ในการเปิด save อัจฉริยะผมไม่จำเป็นต้องให้เปิดนะครับเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องมาให้ save ผมนะแค่มีแฟนเพจเนี่ยเข้ามาในเพจชมรมนิติกรรมเนี่ยจำนวนมากนะครับผมก็ขอบคุณนะครับอย่างสูงแล้วแล้วก็ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดแค่นี้ผมก็นะครับพอใจแล้วก็มีความสุขอยู่แล้วนะครับสุขอยู่ที่การกระทำของผมนะครับผมทำแล้วประสบความสำเร็จผมก็มีความสุขนะครับทำให้ประชาชนได้รับการพ้นทุกข์ผมก็สบายใจนะ ดังนั้นเรื่องนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าคนที่ใช้ชื่อเพจเซฟอัจฉริยะนะครับอย่าเอาชื่อผมไปแอบอ้างต่อผู้อื่นแล้วก็ไปด่าคนอื่นเสียหายนะครับไม่มีนะครับนะ ถ้าหากยังไม่หยุดด่า คนอื่นนะครับ ถ้าผมจำเป็นต้องดำเนินการผมก็ดำเนินการนะครับว่าคุณอย่าแอบอ้างผมนะอันนี้พูดให้ฟังนะครับเคลียร์นะครับ นะคงไม่ต้องมาพูดถึงนะครับนะปืน129ขโมยไปขายกระสุนปืนค120กระสุนปืน M16 ถูกลักลอบไปขายให้กับชนกลุ่มน้อยนะ รถจักรยานยนต์รถยนต์ถูกข้าม ทั้งทางเรือทั้งทางบกโดยทหารนะครับปล่อยปละละเลยให้ไปได้ นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราพร้อมที่จะร่วมมือกองทัพบกในการเอารั้วของชาติที่ผุๆพังๆออกไปจากพื้นที่เอาทหารที่ดีๆเข้ามาดูแลนะครับชายแดนเพื่อไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการของกองทัพ บกนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าประชาชนคนในทั้งประเทศเนี่ยนำ เงินภาษีของประชาชนเนี่ยนะครับไปให้รัฐบาลและนำไปจัดงบประมาณให้กองทัพบกในการจัดซื้ออาวุธสงครามนะแต่ละปีเนี่ยเป็นเงินจำนวนหลายหมื่นล้านบาทแล้วมาให้ทหารกลุ่มหนึ่งทำการลักขโมยอาวุธปืนนะครับพร้อมกระสุนปืนจากกองทัพนะครับในร29ไปขายให้กับพม่านะครับชนกลุ่มน้อยชาวพม่า พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าอย่างเงี้ยมันไม่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศหรือมันไม่เป็นภัยต่อความ นะครับ เขาเรียกอะไรภัยไม่ใช่ภัยต่อความมั่นคงของประเทศอย่างเดียวนะยังถือว่าเป็นภัยต่อชาติบ้านเมืองด้วยที่ในการนะครับคุณไม่รักชาติบ้านเมืองเลยคุณเป็นทหารนะครับคุณใส่ชุดสีเขียวคุณต้องรักชาติบ้านเมืองผมเองเนี่ยเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ยังรักชาติบ้านเมืองเครือข่ายพันธมิตรของผมสายลับของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารชั้นผู้น้อยก็ดีไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าประชาชนหรือแหล่งข่าวผมก็ดีทุกคนรักชาติหมดแต่ทำไมปล่อยให้ทหารกลุ่มหนึ่งทำการขโมยอาวุธสงครามนะครับของกองทัพไปขายให้ชนกลุ่มน้อยทำไมถึงยอมเก็บสวยนะครับของเถื่อนนะไม่ว่าจะเป็นหอมแดงไม่ว่าจะเป็นยางพาราสวมสโลง นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ คุณจะเป็นชายชาติทหารหรือเปล่าที่คุณรับเงินสวย เรื่องนี้เพียวๆเลยผมไม่พูดถึงปกครองเพราะฝ่ายปกครองผมพูดจนดำเนินคดีไปหมดแล้วแต่ตอนนี้เราจะพูดถึงกองทัพบ้างละเราจะพูดถึงทหารละตอนนี้คือทหารบกนะครับนะเป็นทหารร29ทหารร9แล้วก็อยู่กองพลทหารราบที่9นะครับจังหวัดกาญจนบุรีอันเนี้ยผบ.ทบ.ต้องรีบตั้งกรรมการสอบให้เร็วที่สุดเพราะผมถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะผมได้มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนไปแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่มาช่วยกันทำข่าวนะครับถึงแม้นะครับกระเสียงผมเนี่ยอาจจะเป็นเสียงเล็กๆแต่ผมมั่นใจว่าเสียงเล็กๆของอัจฉริยะเนี่ยนะครับถ้าผบ.ทบ.จริงใจในการแก้ปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันของกองทัพบกนะครับทำความจริงให้ปรากฏผมก็เชื่อว่าจังหวัดกาญจนบุรีก็จะเกิด after shock หรือแผ่นดินไหวได้ที่กองพลทหารราบที่9จังหวัดกาญจนบุรีนะครับมันอาจจะเกิดแผ่นดินไหวสะเทือนมาถึงกรุงเทพมหานครก็ได้นะครับต้องบอกเลยว่า after shock แผ่นดินไหวครั้งนี้มันเกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันของกองทัพบกนะครับก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าไม่มีใครกล้าร้องเรียนทหารแต่อัจฉริยะกล้าเพราะว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือโคนันเมืองไทยนะครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเราพูดและเราต้องมีหลักฐานนะให้ดูรูปอาวุธสงครามนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกว่าไม่ใช่ของจริงนะ เดี๋ยวจะบอกว่าอัจฉริยะไม่ใช่ของจริง นะครับนะ ผมให้ดูรูปอาวุธสงคราม นะ พม่าเนี่ยเขาใจดีนะเขา เก็บภาพให้เราด้วยนะครับ เก็บภาพให้เรามานะ เก็บภาพให้เรามาเดี๋ยวนะครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง นะผมไปดูภาพเลย นะ นี่เป็นภาพที่ทหารเนี่ยกองพล9นะ ภาพทหารกองพล9เนี่ย นั่งเรือมาเจอขบวนการค้ารถเถื่อนนำรถจักรยานยนต์ใส่เรือ แล้วก็ปล่อยให้เอาไปข้ามประเทศพม่าได้ เห็นไหมครับอันนี้นะเนี่ย ผมให้ดูนะ เนี่ยให้ชัดๆนะให้เห็นชัดๆให้ดูทั่วๆกัน นะครับ นะ คือภาพพวกนี้เป็นภาพที่ ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ นะครับเป็นหลักฐานสำคัญในการเปิดโปง รั้วผุๆของชาตินะครับต้องบอกว่ารั้วผุๆของชาติ ถ้าเราไม่ดำเนินการนะครับปราบปรามขบวนการเหล่านี้ จะทำให้ประเทศชาติเกิดความเสียหายนะ ทำให้ประเทศชาติเกิดความเสียหายได้นะครับ เรามีข้อมูลเยอะเกี่ยวกับเรื่องของขบวนการ นะครับต้องถือว่าขบวนการขายชาติก็ได้นะขบวนการขายชาติบ้านเมืองพวกนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้ รถจักรยานยนต์เอ่ยนะครับ ของพวกนี้ถูกนำพาไปนะจำนวนมากนะครับนะอ่ะผมไปดูภาพอันนี้เด็ดกว่า นะอันนี้คืออาวุธสงครามที่มีการส่งมอบให้กันซึ่งไม่มีใครเคยเห็นภาพนี้หรอกนะ ครับ นะ อาวุธ ลูกศูนย์ปืนคอ120นะอันนี้คือให้ดูนะ และผบ.ทบ.ช่วยตอบคำถามสังคมด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกับ กองพล ฐานราบที่9